สวัสดีน้องทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ในคลิปวิดีโอนี้เรามีสินค้ามานำเสนอกันเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอกันนั้น ฝากเด็กๆกด Subscribe และก็กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันดีกว่าว่าวันนี้พี่ดุ๊กจะเอาสินค้าอะไรมาให้เด็กๆดูกันนะครับ นั่นก็คือนี่เลยยังอยู่ในหมวดของตุ๊กตาบาร์บี้เพราะว่าเป็นสินค้าขายดีประจำร้าน NDA Shop นะครับสำหรับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Beauty Girl นะครับ เป็นบาร์บี้กล่องใหญ่ ขอเน้นนะครับว่าตัวนี้กล่องใหญ่มากๆเลยและที่สำคัญมีหลายแบบให้สะสมกันด้วยครับสำหรับรุ่นนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูก่อน detail กล่อง เห็นไหมหน้าหลังสีพาสเทลสวยงามนะครับ แล้วก็ มี หูจับหูหิ้วให้ด้วย นะครับ แล้วก็ภายในกล่องก็จะมีมงกุฎครับ อันนี้เป็นมงกุฎเอาไว้สำหรับเด็กๆใส่เล่นเนาะ แล้วก็จะมีเป็นแบดมินตัน2อันนะครับ มีชุดใส่ให้ด้วยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชุด เยอะไหมสวยมากเลยชุดเด็กๆ แล้วก็แต่ละชุดเขาก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้ในตัว เป็นตัวเกาะนี่เห็นไหมครับ เป็นตัวเกาะเสื้อ เนาะ ในด้านของตัวบาร์บี้ครับเด็กๆ นี่ บาร์บี้ก็จะเป็น บาร์บี้น่าจะ ลักษณะเหมือน ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ผมเป็นผมลอนเนาะ เป็นงานข้อต่อแขนนะครับ มาพร้อมกับชุดราตรีแสนสวยงาม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นของตกแต่งเนาะ มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีผีเสื้อให้ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เป็นแบบที่1นะครับ เด็กๆสำหรับรุ่นนี้น่ารักมากๆเลย ต่อไปแบบที่2นะครับ จะต่างกันที่ตัวบาร์บี้เนาะ ถ้าเป็นตัวบาร์บี้รุ่นนี้จะเป็น ผมตรง เมื่อสักครู่จะเป็นผมลอนนะครับ นี่ไง หน้าเขาจะโมเอะโมเอะนิดนึงนะ แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ชุดสวยมากเลยนะพี่ดุกว่า คุ้มมากๆเลยกล่องใหญ่ แล้วก็ มีอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสีแดงครับ เด็กๆ ผมลอน เห็นไหมน่ารักมากๆเลย ให้ดูใกล้ๆ เมคอัพของเขาพี่ดุกว่ามีเอกลักษณ์มากนะเด็กๆ ถ้าเด็กๆ เคยดูการ์ตูนญี่ปุ่น หรืออ่านหนังสือที่เป็นหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นหน้าแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ สวยมากๆสำหรับรุ่นนี้เนาะราคาพิเศษเลยเพียงกล่องละ 220 บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆ มี 3 แบบให้สะสมกันเนาะ อันนี้แบบที่1นะครับ แล้วก็ แบบที่2ครับ แล้วก็แบบสุดท้ายแบบนี้ นี่นะครับ นะมี 3 แบบนะครับ ต่อไปครับเด็กๆ 220 นะ แบบเมื่อสักครู่นี้ รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ขายดี เป็นรุ่นหัวใจนะครับ ข้อดีของรุ่นนี้คือหน้าบาร์บี้สวยครับ เห็นไหม ฉันสวย ข้อดีคือฉันสวยนะครับ เป็นงานข้อต่อแขน มีกระเป๋าให้1ใบ มีมงกุฎให้1อัน แล้วก็มีชุดให้เยอะเลยครับ มีถึง6ชุดด้วยกัน แล้วก็ตัวบาร์บี้เป็นงานข้อต่อแขนด้วย ตัวนี้แบบที่1นะครับ กล่องสวย มีหูหิ้วให้ แบบที่1 งานงามนะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งครับเด็กๆ รุ่นนี้ เป็นรุ่นเดียวกันเพียงแต่ว่าต่างกันที่ตัวหน้าบาร์บี้กับชุดนะ อันนี้จะเป็นสีออกชมพูชมพูครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเด็กๆ ตัวนี้ราคาพิเศษเช่นกันเลยนะ มี 2 แบบให้เด็กๆสะสมราคาเบาๆเลยครับ ตัวนี้ 220 บาทเช่นกันครับเด็กๆนี่นะ 220 เช่นกัน มี 2 แบบให้สะสมนะครับ มีเป็นชุดสีม่วงกับชุดสีชมพูนะรุ่นนี้มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ อีกสักแบบหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยรุ่นนี้เลย เป็นรุ่นครอบครัวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นครอบครัวครับ ภายในกล่องก็จะมีเป็นตัวบาร์บี้คุณแม่ ผมยาวมากๆเลยนะเด็กๆ บาร์บี้คุณพ่อ แล้วก็มีบาร์บี้เด็กอยู่ตรงกลาง แต่โดนผมคุณแม่บังผมคุณแม่ยาวจัดนี่นะครับ แล้วก็มีชุดตกแต่งให้ด้านข้างด้วย เป็นชุดของคุณแม่ นี่เห็นไหม กล่องนี้กล่องใหญ่มากเด็กๆ เป็นบาร์บี้เซ็ตครอบครัวพ่อแม่ลูกนะ รุ่นนี้ 250 บาทนะครับ กล่องใหญ่ สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถแอดไลน์ของทางร้านมาได้เลยทาง ID Line @uxn7330u นะครับ หรือทาง Facebook Fanpage ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ยังไงเข้ามาสั่งซื้อกันได้เยอะเลยนะครับ ส่งจริงส่งไวต้องร้าน NDA Shop เท่านั้นนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ